วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดเรื่องหนึ่งเลย นั่นก็คือ โครงสร้างตำแหน่งวิศวกรซอฟต์แวร์ที่ Google เนี่ยเขามีลำดับขั้นกันยังไง คำถามสำคัญเลยก็คือ บันไดอาชีพวิศวกรที่ Google เนี่ยมันสูงไปได้ถึงไหน แล้วถ้าไปถึงจุดสูงสุดแล้ว ผลตอบแทนมันจะขนาดไหนกัน วันนี้เรามีคำตอบครับ คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ มันถูกสร้างขึ้นบนโครงสร้างง่ายๆ ที่เรียกว่า L system แค่นี้เลยครับ แต่เจ้า L system นี่แหละ ที่เป็นตัวกำหนดทุกอย่างตั้งแต่ความอาวุโส ไปจนถึงขอบเขตความรับผิดชอบเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ที่จุดสตาร์ทของวิศวกรส่วนใหญ่ นั่นก็คือเส้นทางของ individual contributor หรือคนที่ลงมือทำงานเองเลย ซึ่งต้องบอกว่านี่แหละครับ คือรากฐานของโครงสร้างทั้งหมดเลย บันไดขั้นแรกสุดเลยนะฮะ ก็คือระดับ แอลสาม นี่คือจุดสตาร์ทของเด็กจบใหม่เลยก็ว่าได้ งานหลักๆก็คืออาเรียนรู้ระบบต่างๆ แก้บั๊กเล็กๆ น้อยๆ แล้วก็พัฒนาฟีเจอร์เล็กๆ ไป โดยมีรุ่นพี่คอยดูแลอย่างใกล้ชิดครับ พอขยับขึ้นมาเป็น แอลสี่ ปุ๊บ ความเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ จะเริ่มทำงานได้อย่างอิสระมากขึ้นเยอะเลยครับ วิศวกรระดับเนี้ยจะเริ่มได้ออกแบบ component เล็ก ๆ ด้วยตัวเองละ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะ คือต้องเริ่มเป็นพี่เลี้ยงให้เด็ก แอลสาม ที่เข้ามาใหม่ด้วย การไปถึง แอลห้า นี่ถือเป็น milestone สำคัญเลยครับ เพราะนี่คือจุดที่เราได้เป็น Senior Software Engineer หรือวิศวกรอาวุโสแบบเต็มตัวแล้ว ความรับผิดชอบก็จะใหญ่ขึ้นมาก เรียกว่าเป็นคนกำหนดทิศทางทางเทคนิคของทั้งทีมเลยก็ว่าได้ แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจเกี่ยวกับ แอลห้า นะครับ คือมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า Terminal Level แรกของที่นี่เลย Terminal Level คืออะไร ก็คือเป็นระดับที่เราสามารถอยู่ตรงนี้ไปได้ตลอดการทำงานเลย โดยที่ไม่ต้องรู้สึกกดดันว่า เฮ้ย ต้องโปรโมตต้องโตไปกว่านี้แล้วนะ ทีนี้พอเราเชี่ยวชาญบทบาท Senior แล้วเนี่ย การจะไต่ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่ง สู่ระดับที่เรียกว่า Staff Level โอ้โห อันนี้ถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยนะครับ เพราะความรับผิดชอบมันจะเปลี่ยนไปแบบคนละเรื่องเลย สไลด์นี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ คือถ้า แอลห้า เนี่ย โฟกัสคือการทำงานเชิงลึกกับทีมของตัวเองให้ดีที่สุดใช่ไหมครับ แต่พอเป็น แอลหก ปุ๊บ โฟกัสจะเปลี่ยนเป็นการทำงานเชิงกว้าง คือต้องสร้าง Impact ข้ามไปหลาย ๆ ทีมเลย ใช่เลยครับ พอมาเป็น แอลหก หรือ Staff Engineer เนี่ย บทบาทคือการดูแลโปรเจกต์ที่มันทั้งใหญ่ ทั้งซับซ้อน คือต้องประสานงานกับทีมวิศวกรหลาย ๆ ทีม เพื่อผลักดันโปรเจกต์ใหญ่ ๆ ให้มันเดินหน้าไปได้ และพอสูงขึ้นไปอีกที่ แอลเจ็ด หรือ Senior Staff Engineer อันเนี้ยคืออีกระดับหนึ่งเลยนะคะ ไม่ใช่แค่การผลักดันโปรเจกต์แล้ว แต่เป็นการกำหนดวิสัยทัศน์ทางเทคนิค คือเป็นคนวางกลยุทธ์ให้กับ product ใหญ่ ๆ หรืออาจจะทั้งแผนกเลยด้วยซ้ำ ทีนี้พอข้ามจาก Staff Level ไปได้แล้วเนี่ย เราจะเข้าสู่โซนของผู้บริหารแล้วครับ ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่มีอิทธิพลสูงมากๆในบริษัท และต้องบอกเลยว่าตำแหน่งในระดับนี้เนี่ยแทบไม่เคยเปิดรับคนนอกเลย
เรากำลังพูดถึงระดับตั้งแต่ แอล แปด Principal Engineer แอล เก้า Distinguished Engineer ไปจนถึง แอล สิบ Google Fellow และสูงสุดคือ แอล สิบเอ็ด Senior Google Fellow คนกลุ่มนี้แหละครับ คือคนที่กำหนดอนาคตทางเทคโนโลยีของ Google ทั้งบริษัทเลย
ประเด็นสำคัญมาก ๆ เลยก็คือ คนระดับนี้เขาไม่ได้เขียนโค้ดแล้วนะครับ แต่หน้าที่ของเขาคือการวางกลยุทธ์กำหนดทิศทางทางเทคนิค ที่จะส่งผลกระทบต่อวิศวกรอีกเป็นพันๆคนในบริษัท เอาละครับ เราไต่บันไดกันมาจนเกือบสุดแล้ว มาถึง part ที่ผมว่าทุกคนน่าจะอยากรู้ที่สุดแล้วล่ะ นั่นก็คือเรื่องเงินเงินทองทอง ความรับผิดชอบที่มากขึ้นในแต่ละขั้นเนี่ย มันแปลออกมาเป็นตัวเลขในบัญชีได้เท่าไหร่กันแน่
ก่อนจะไปดูตัวเลขเนี่ย ต้องเข้าใจคำนี้ก่อนครับ total compensation หรือที่เขาเรียกกันสั้นๆว่า T C คือค่าตอบแทนมันไม่ได้มีแค่เงินเดือนอย่างเดียวนะครับ มันคือแพ็กเกจที่รวมทั้งเงินเดือน โบนัสประจำปี และที่สำคัญมากๆเลยก็คือหุ้นของบริษัทหรือ R S U ซึ่งเจ้าตัวนี้แหละครับที่ทำให้ตัวเลขมันกระโดดไปไกลมาก
ดูจากกราฟนี่สิครับ จะเห็นเลยว่ามันโตแบบก้าวกระโดดจริง ๆ จาก แอล สาม ที่เป็นระดับเริ่มต้นเนี่ย พอไปถึงระดับ แอล เจ็ด ที่เป็น Senior Staff โอ้โห แพ็กเกจมันพุ่งไปเกือบแตะล้านเหรียญต่อปีเลยนะ
ใช่ครับสำหรับคนที่ไปถึงระดับสูง ๆ อย่าง แอล เจ็ด หรือ แอล แปด ได้เนี่ย ค่าตอบแทนรวมต่อปีทะลุ หนึ่ง ล้านดอลลาร์แน่นอน คือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ สามสิบ กว่าล้านบาทต่อปี สบาย ๆ เลยครับ
สุดท้ายแล้ว บันไดอาชีพทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเรา มันบอกเราว่า Google เนี่ยเขาให้คุณค่ากับความเชี่ยวชาญทางเทคนิคแบบลึกซึ้งมากๆ ไม่แพ้ทักษะการบริหารคนเลย และนี่ก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเขายังเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมของโลกอยู่ก็เป็นได้ คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ โครงสร้างที่ให้คุณค่ากับ technical expertise ขนาดนี้ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับนวัตกรรมในเศรษฐกิจยุคใหม่กันแน่